โอ้บ่แม่นปลาซิว เท่าไหร่นะทำไมถูกจัง
999จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางชูเชครับผม วันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับหน้าไม้เล็งปลานะครับนะตัวนี้นะครับ999 บาท แต่วันนี้ใครที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะครับโปรโมชั่น100ท่านแรกนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไม่ต้องโอนไม่ต้องอะไรเลยรอจ่ายหน้าบ้านนะครับมาดูโปรโมชั่นตัวนี้นะครับเราได้อะไรไปบ้างนะครับตัวนี้เป็นพานท้ายนะครับไม้อบแห้งต่างประเทศนะครับทำสีดำนะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับ1นะครับแข็งแรงทนทาน2น้ำหนักเบานะครับ3ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับเพราะว่าตัวนี้อบน้ำยามาทั้งหมดนะครับนะตัวนี้ไม่ขึ้นเชื้อราไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นไม้ที่นะครับเขาทำเฟอร์นิเจอร์ระดับโลกนะครับผมสั่งมาจากต่างประเทศนะครับตัวนี้นะครับชุดยิงมาตรฐานเลยนะครับมีปีกยาง กระบอกสายขาจับ ไกเซฟลมดำนะครับลูกดอกนะครับ999จัดส่งฟรีครับเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศยังไงก็รีบคอมเมนต์เลยเดี๋ยวเราจะทักไปนะครับทางข้อความนะครับจัดไป
พี่ปนินปนิน ปนินมาปนินมา พี่ปนินปนิน
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอ้ยหงายเก่งเลยไปดู เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับเรียบร้อย ปลารอน้ำครับฝนตกหลายวัน ปลา ลอยมาตามใต้บัวตามนี้ครับขึ้นแล้วก็มีทางนี้ขึ้นด้วยครับเดี๋ยวสักหน่อยผมจะลองดูแต่มันเยอะนะครับมันมาเป็นฝูง 4-5 ตัว มันจะวิ่งตามริมของปูนมานี่ครับมานี่ มาอย่างนี้ ตามนี้เลยเข้าสมองเลยเห็นไหมเข้าข้างแก้มจังหวะมันกำลังจะขึ้นจิบนะครับใส่เข้าไปข้างแก้มครับ เรียบร้อยเลย ตัวนี้ก็990ครับพร้อมใช้ครับ นะแถมทุกอย่างนะครับกระบอกสายยางลูกดอกแล้วก็หน้าไม้พร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับ
เท่าไหร่นะทำไมถูกจัง
999จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางชูเชครับผม